สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและก็ชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วง <coughs> ขออภัยค่ะ เข้าสู่ การอ่านไพ่ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษายนค่ะทุกคน ก่อนอื่นก็อย่างที่ได้พูดไว้ในคลิปการงานการเงิน ฝากก่อนเลยละกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ฟังคลิปการงานการเงินในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย อยากให้ไปฟังนะ คลิปลงแล้วก็เดี๋ยวเราฟังความรักให้จบก่อน ฟังคลิปนี้ให้จบก่อน เราไปกดฟัง ท้ายคลิปก็ได้นะคะ ท้ายคลิปพี่หมอลงไว้ให้ละว่า ไปฟังการงานการเงินได้ที่ไหนนะ จะบอกว่าไม่ควรพลาดนะคะ การงานการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ย มีประเด็นดีๆที่น่าสนใจเยอะเหมือนกัน มีเรื่องที่ควรรู้ควรระวัง เพื่อที่จะได้ รับมือกับสถานการณ์การงานและการเงินของตัวเองได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าเน้นว่ามันเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งแล้วกันนะคะ อยากให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านไปฟังกันนะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค <coughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ หน้าไพ่เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครตามดูกันมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันแปลกๆไปเนาะ ไพ่ตรงหน้าเนี่ย ไม่ใช่ไพ่ทาโรต์แต่อย่างใดนะคะ เขาคือไพ่เลอนอร์มองนะคะ ซึ่งพี่หมอเนี่ย เลือกที่จะมาหยิบทำ ความรักความสัมพันธ์ให้ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในเดือนเมษายน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานใน ความรักนะคะ ผ่านไพ่เลอนอร์มองเนี่ย เขามองเห็นอะไรบ้างนะ ก็อ่ะเราจะมา เริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาพูดก่อนว่ามีไพ่อะไรบ้าง สิบ ใบที่พี่หมอหยิบได้นะคะ ชื่อไพ่มันอาจจะไม่เหมือนกับไพ่ทาโรต์นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นคนไพ่ อ่า มันเป็นไพ่คนละชนิดกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกก็คือไพ่ครอสโรดนะคะ หรือว่าภาษาไทยก็ทางแยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใบที่สองคือไพ่กางเขน ตามมาด้วยพระจันทร์ ไรเดอร์นะคะ ไพ่สวนพระอาทิตย์ลิลลี่ สุนัขนะคะ แล้วก็ไพ่บ้านแล้วก็ตามมาด้วยสุนัขจิ้งจอกนะคะ สำหรับ part คนโสดเปิดเลยนะ เราเปิดประเด็นคนโสดกันก่อนเลยนะคะ ช่วงเดือนเมษายนเนี้ยมองว่ามีโอกาสที่คนโสดชาวลัคนาราศีมังกร จะได้พบเจอคนใหม่ๆ มาจากการเข้าสังคม หรือว่าได้รู้จักใครบางคนผ่านอ๋อกิจกรรมต่างๆที่คุณทำในเดือนนี้รวมถึงการทำงานได้ด้วยเช่นกัน หรือแม้กระทั่งคุณออกไปข้างนอกอ่ะ คุณออกนอกบ้านไปเนี่ย ไปทงไปเที่ยวทำธุรงธุระเนี่ย ก็มีเกณฑ์ นะคะ ก็มีเกณฑ์ในการที่จะได้เจอกับคนใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ผ่านการใช้ชีวิตลักษณะนี้เนาะ บางคนอ่ะเขาฟังปุ๊บเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยแต่หนูเป็นพวกสาย introvert แล้วก็ชีวิตส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน work from home อะไรเงี้ยแทบจะไม่ได้แบบไปข้างนอกเลยมันจะเอาโอกาสมาจากไหนจริงๆก็พูดไปแล้วเนาะเช่นการทำงานนะคะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่คุณทำในช่วงเดือนนี้ซึ่งกิจกรรมที่ว่ามันไม่จำเป็นต้องออกข้างนอกทีนี้ก็อาจจะงงใช่แหละอาจจะงง อ่ะบางคนเรียนออนไลน์ลงคอร์สเวิร์กช็อปออนไลน์ต่างๆเรียนภาษาภาษาหรือแม้กระทั่งการเล่นโซเชียล ออนไลน์ก็นับเหมือนกันค่ะ อ่าบางแต่ว่าพี่หมอมองว่ามันจะไม่เข้ามาผ่าน อ๋อ พวกแอปหาคู่นะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะคะมองว่าเป็น โซเชียลอะอย่างสมมุติว่าคุณอยู่ในกลุ่มกลุ่มนึงอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นกลุ่มที่คุณมักจะเข้าไปใช้เวลาอยู่ในนั้นบ่อยๆชอบไปอ่านโพสต์หรือแม้กระทั่งแบบคุณเป็นคนโพสต์เองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันก็จะได้ทำความรู้จักผ่านกันทางช่องทางนั้นสามารถเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะทีนี้ อืม จะบอกว่าประเด็นสำคัญของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณได้เจอใครคนนั้นค่ะแต่มันอยู่ที่ตัวคุณเองเนี่ยยังคงยึดติดอยู่กับอดีตนะคะแล้วก็ความผิดหวังครั้งเก่าทำให้คุณรู้สึกกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ใดๆนะคะมันเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ มันลังเลอ่ะ ก่อนหน้านี้เรามีความกลัว มันจบความสัมพันธ์ไม่ดีมาหรือว่ามักจะเจอแต่ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรือไม่ต้องถึงขั้นความรักแบบคบหาก็ได้ บางคนเนี่ยมีนะพี่หมอมีลูกดวงที่แบบว่า เขาเนี่ยเปิดใจให้ความรักความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา แต่คนที่เข้ามาหาเขามักจะเป็นคนไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออพอแบบเริ่มเปิดใจเริ่มคุยปุ๊บอ่ะก็ไปรู้มาว่าคนเนี่ยมีเจ้าของแล้วพอเริ่มเปิดใจเริ่มคุยปุ๊บอ่ะก็รู้สึกว่าคนเนี้ยเข้ามาด้วยลักษณะที่ไม่จริงใจซึ่งพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรที่เป็นโสดหลายๆคนเนี่ยจะอยู่ในอารมณ์ประมาณนี้ในช่วงเดือนนี้ทีนี้มันสำคัญกับคนที่เข้ามายังไง จะบอกว่าฟังดูก็เหมือนเราจะไม่เปิดใจให้เขาใช่ไหมคะแต่ในหน้าไพ่เนี่ยพี่หมอกลับรู้สึกว่าคนที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ มันค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับคุณแล้วก็ มองว่าชาวลัคนาราศีมังกรหลายคนมีความลังเลเกิดขึ้นอย่างที่บอกไงเริ่มรู้สึกว่าอยากจะลองเปิดใจให้คนคนนี้ดูสิ่งที่ไพ่เขาเตือนคือ อยากให้ใช้เวลาในการเรียนรู้กันก่อนค่ะไพ่มันมีไพ่จิ้งจอกเป็นใบสุดท้ายนะคะ มองว่าบุคลิกลักษณะของเขาเนี่ยจะดูไม่มีพิษไม่มีภัยหรอกเออจะดูไม่มีพิษไม่มีภัย ซึ่งเขาก็อาจจะเป็นแบบนั้นจริงๆก็ได้นะเขาเป็นแบบนั้นจริงๆก็ได้หรือไม่ก็ได้ทุกคนฟังแล้วอาจจะงงว่าอ้าวแล้วตกลงมันยังไงคือการที่พี่หมอพูดอย่างเงี้ยคำว่าบุคลิกข้างนอก นั่นหมายความว่าเขาเป็นแบบนั้นก่อนนะคะด้วยบุคลิกข้างนอกดูเป็นคนแบบ ซื่อๆดูเป็นคนแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะจริงใจอ่ะดูเป็นคนอ่อนโยนอะไรใดๆอย่างเงี้ยค่ะแต่อ่ะดูเป็นคนอบอุ่นด้วยนะที่พี่หมอเห็นนะมีไพ่บ้าน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้กันไปเรื่อยๆ คุณอาจจะค้นพบว่าลุคของเขาหรือสิ่งที่เขาโชว์ให้คุณเห็นในช่วงเดือนเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาแบบเป็นคนร้ายกาจเพียงแต่ว่าดูไปก่อนเออเขามาจีบเราเนาะหรือว่ามันอยู่ในช่วงของการพยายามทำความรู้จักกันอยู่เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้โชว์ด้านลบหรือพลังงานลบใส่ ก็ต้องเปิดใจดูกันไปก่อนนั่นเองแต่ไม่ได้บอกว่า ดูกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวคุณจะค้นพบว่าคนคนนี้ กลายมาเป็นคนเจ้าชู้กลายมาเป็นคนที่ไม่ดีเหมือนในอดีตไพ่ไม่ได้บอกแบบนั้นค่ะแต่ถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายเลยคือเขาไม่เหมือนกับที่คุณเห็นตอนนี้แค่ว่าสิ่งที่เขาจะโชว์คุณในอนาคตน่ะมันคืออะไรเพราะฉะนั้นสรุปนะคนที่เข้ามาในเดือนนี้เป็นคนที่ดูน่าสนใจ และทำให้คนอย่างคุณเนี่ยทำให้คนอย่างชาวลัคนาราศีมังกรที่มักจะคิดเยอะหรือว่า มีความฝังใจกับอดีตกลายมาเป็นว่าเปิดใจแต่การเปิดใจครั้งนี้อยากจะให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้สำหรับ part คนโสดนะคะต่อมาค่ะเรามาดูคนมีคนคุยนะเอาคือคนคุยก่อนนะยังไม่เอาคนมีคู่นะคะ คนคุยในช่วงเดือนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคลุมเครือนะคือคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ ใช้คำว่าอะไรอ่ะมันยังไม่มีความชัดเจนเนาะมันยังไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์นี้สักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะบอกว่าช่วงเดือนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับคนคุยคนนี้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ค่ะ คนที่ คุณคุยด้วยอยู่ในช่วงเดือนนี้พี่หมอรู้สึกว่าเขามีท่าทีที่มันไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ค่ะบางวันบางครั้งบางเวลาเนี่ยเขาก็จะแสดงออกว่าเขาเนี่ยจริงจังกับเรามากๆอยากจะพัฒนาต่อกับเรามากๆค่ะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็จะ บอกตรงๆนะนึกจะหายก็หายไปเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่พูด ชาวลัคนาราศีมังกรที่อยู่ในสภาวะนี้อยู่ในสถานการณ์ของการมีคนคุย เดือนนี้จะต้องเอากลับมาคิด เอากลับมาทบทวน ซึ่งพี่หมอเห็นแล้วว่าใน ใน ในตอนที่คุณได้ทบทวนเนี่ย คุณจะเริ่มเห็นภาพความสัมพันธ์เนี้ยมันชัดขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณตอบคำถามตัวเองแล้วคุณรู้สึกว่า อืม มัน มันอาจจะเพราะว่าเราไม่เคยคุยกันเลย หมายถึงว่าเราไม่เคยคุยกันจริงจังเลยว่าการคุยของเราหรือว่าความสัมพันธ์ของเราจะเป็นไปในรูปแบบไหน แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยยังรู้สึกว่าคุณอยากจะไปต่อ ก็แนะนำว่าให้เปิดใจคุยกันตรงๆค่ะ ว่าจะอะไรยังไง ไม่งั้นเนี่ยอีกคนนึงอ่ะ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> เนาะ เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ การที่เปิดใจคุยอ่ะ หลายคนก็จะตั้งคำถามสวนมาเลยว่า แล้วผลลัพธ์มันคืออะไร ถ้าเกิดว่าเปิดใจคุยแล้วผลลัพธ์บอกว่าไม่ไปต่อ หนูก็เหวอสิคะ อืม จะบอกยังไงดีอะ ให้พี่หมอพูดตรงๆนะ พี่หมอว่าคนคุยของคุณนะเขามีตัวเลือกค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เปิดใจคุยกันตรงๆ มันจะทำให้คุณได้รู้แล้วกัน รู้จากเขาอะ ไม่ใช่รู้จากหมอดู แล้วก็ไม่ได้รู้จากความสงสัย แต่รู้จากปากเขาเลยว่าเขามีคนคุยอยู่อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะคุยกับเรามากกว่าหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนเนี่ยอะไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของการมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อาจจะยังสับสนอะไรบางอย่าง นะ เช่นเขาแบบ ยังไม่แน่ใจอะ ยังไม่แน่ใจว่าเขาตัวเขาเนี่ยพร้อมกับการจะเดินหน้าไปหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเขาชอบเรามากนะ คือคุณก็จะได้รู้ความรู้สึกของเขาของเขาจริงๆ แล้วเอามาประกอบการตัดสินใจของคุณ แต่แนะนำว่ามันควรคุยกันตรงๆ แล้วก็คุยกันด้วยแบบ เขาเรียกว่าไงอะ ท่าทีที่มัน ไม่ใช่การแบบกดดันนะคะ มันควรคุยกันแบบ เขาเรียกว่ายังไง <laughs> พี่หมอต้องใช้คำไหน คือควรคุยกันให้ชัดเจนแต่ไม่กดดัน ไม่ใช่ไปถามเขาแบบ พูดมาเลยดีกว่า ตกลงแล้วอะไรเงี้ย มันอีก ถ้าอีกฝ่าย ยิ่งถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่พร้อม คำพูดลักษณะนี้ มันยิ่งทำให้เขาหนีห่างออกไปจากเราถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มีศิลปะนิดนึงละกันเนาะ ในการที่จะเปิดใจคุยกันนะ เช่นแบบ เอ้ย เราคุยกันมาสักพักนึงแล้วนะ เธอแบบรู้สึกยังไง เออ ถามนี้ก็ได้ เธอรู้สึกยังไงกับการที่เราคุยกันมาขนาดนี้แล้ว เออ เรา เราก็จะได้เห็นความรู้สึกของเขามากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้ตอบคำถามตัวเองได้ว่าเราอยากไปต่อหรือพอแค่นี้ จะบอกเลยว่าคนมีคนคุยเนี่ยอยู่ในช่วงของทางเลือก ตัวคุณเองก็ต้องเลือกไม่ใช่แค่เขา ตัวเราเองเนี่ย ตัวชาวลัคนาราศีมังกรเองก็ถึงจุดที่ต้องเลือกแล้ว บางคนคุยกันมาสักระยะแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไปข้างหน้าเลยอะ มันอยู่กับที่อย่างเงี้ย มันเสียเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เออ คุณก็จะได้ถอยออกมาถอยออกมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วไปเปิดใจให้คนใหม่ใดๆนะคะ ประมาณนี้ ทีนี้สำหรับคนมีคู่ค่ะ ต้องบอกว่าเดือนนี้มันเป็นช่วงเวลา มันต้องบอก ใช้คำว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่มีทั้งช่วงเวลาที่ดีแล้วก็มีทั้งช่วงที่เป็นปัญหานะเอาแบบเห็นภาพเข้าใจง่ายๆค่ะปัญหาหลักๆในเดือนนี้พี่หมอมองไปที่เรื่องของทัศนคติที่ไม่ค่อยตรงกันนะคะแล้วก็ ทั้งสองคนน่ะคือตัวชาวลัคนาราศีมังกรเองเนี่ยรวมถึงคู่ครองของคุณในช่วงเดือนนี้มันจะเกิดความกดดันบางอย่างขึ้นมาอาจจะมาจากภาระหน้าที่ส่วนตัว นะส่วนตัวเช่นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะเข้ามาเป็นปัญหาให้ความสัมพันธ์ได้ อีกหนึ่งปัญหาจะไม่พูดไม่ได้ก็คือเรื่องของบุคคลที่สาม ช่วงนี้ต้องใช้คำว่าเดือนนี้ดีกว่านะเมษา มังกรเนี่ยไม่ใช่เดือนที่พี่หมอเอ่อขออภัยค่ะไม่ใช่ราศีและลัคนาที่พี่หมอเห็นเรื่องบุคคลที่สาม ราศีแรกแต่เยอะมาก รู้ตั้งไล่มาตั้งแต่อืม ถ้าเอาแบบจำเป๊ะๆเลยอ่ะก็พิจิก ตุลอย่างเงี้ยค่ะ เห็นมาเยอะจริงๆนะแต่ จะบอกว่าไงที่กำลังจะพูดเนี่ยไม่ได้บอกว่าเขากำลังจะมีกิ๊ก แต่จะเกริ่นเพื่อที่จะพูดว่านี่พี่หมอต้องพูดอีกแล้วหรอว่าบุคคลที่สามของไพ่คืออะไรเวลาทายบุคคลที่สามนะคะ อย่าคิดแค่อย่าแบบในหัวเนี่ยอย่าเพิ่งตีความเป็นคำว่าชู้กิ๊ก นอกใจ มือที่สามไม่ใช่ ให้ตีความให้กว้างที่สุดเพราะบุคคลที่สามเข้ามาได้หลากหลายรูปแบบถ้าเราตีความเป็นชู้เป็นกิ๊กเนี่ยมันยิ่งไปทะเลาะกันไม่ได้นะให้ตีความกว้างๆไว้ก่อนเลยอะครอบครัวเขาครอบครัวเราเพื่อนฝูงเขาเพื่อนฝูงเราสามารถเข้ามาเป็นบุคคลที่สามได้หมด แค่มันจะมากจะน้อยอ่ะขึ้นอยู่กับคุณและคู่ของคุณละว่าจะปล่อยให้บุคคลที่สามเนี่ยเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ได้มากน้อยแค่ไหนรับมือกันได้ยังไงนะคะแต่ถ้ามองจากไพ่แล้วเนี่ย ก็มองว่าเดือนนี้มันจะผ่านไปได้ค่ะถามว่าทำไมก็อย่างที่พูดไงเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีมังกรมันเป็นเดือนที่มีเรื่องราวดีๆเหมือนเยอะเหมือนกันสำหรับคนมีคู่นะอย่างเช่นเป็นเดือนที่ได้เดินทางท่องเที่ยวหรืออย่างน้อยๆได้ทำกิจกรรมได้ใช้เวลาร่วมกันค่อนข้างเยอะมีแบบ ต่างฝ่ายต่างพาอีกอีกคนนึงอะ ไป พบเจอสังคมเนี่ย เห็นไหมพบเจอสังคมของอีกฝ่ายนึงอย่างเงี้ยค่ะเยอะขึ้นนะปกติเนี่ยแฟนไม่ค่อยพาเราไปหาแก๊งเขาเลยอ่ะเดือนนี้เขาก็อาจจะพาเราไปร้อยวันพันปี คบกันมาสี่สาห้าปีสงกรานต์ทีไรแยกย้ายกันเล่นหรือต่างคนต่างอยู่บ้านแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยปีนี้เขาชวนเราไปเล่นกับเพื่อนเขาปีนี้เขาชวนเราไปบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าจริงๆมันมี part นี้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของความไม่เข้าใจที่จะเกิดกัน ได้ในช่วงเดือนนี้มันมีทัศนคติใดๆอ่ะพอปรากฏว่าร้อยวันพันปีไม่เคยพาไปบ้านไม่เคยพาไปเจอเพื่อนไม่เคยพาไปเล่นน้ำกับเพื่อนเลย ปรากฏว่าพอไปแล้วเราก็อาจจะไม่ชอบสังคมของเขาไม่ชอบเพื่อนเขาเลย มาชวนแฟนเรากินลงกินเหล้า ไม่ชอบเลยมาโอ้โหลากผู้หญิงมา จากกลุ่มแก๊งอื่นมาแบบปะแป้งเขารู้สึกไม่ให้เกียรติแล้วเราก็จะมองลบนึกออกไหมคะมันสามารถเกิดขึ้นได้หมดเลยเหตุการณ์พวกนี้ ถูกไหมหรือแบบอ่ะครอบครัวเราพอสงกรานต์เนี่ย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ กินคงกินข้าว รวมญาติกันแต่บ้านแฟนเขาไม่ใช่บ้านแฟนเขาอาจจะ เอาแบบไหนดี เอ่อพี่หมอก็ไม่ได้เบลมนะอันนี้พี่หมอยกตัวอย่างให้ดูว่าสังคมมันต่างกันอะ บ้านแฟนเราเนี่ยเขาอาจจะเป็นประเภทที่ เฮฮาแบบแบบปาร์ตี้สังสรรค์เขาแทนที่เขาจะแบบรดน้ำดำหัวเขาไม่ทำเขากินเหล้าตั้งวงกันเปิดเพลงเสียงดังเป็นประเภทนั้นไป มันก็ไม่ถูกกันเห็นปะเราไม่ไม่ได้หมายถึงว่า เกลียดกันนะ <laughs> หมายถึงมันไม่ถูกจริตกันอ่ะเราก็อาจจะไปบ่นเขาทั้งๆที่เขาก็แบบเฮ้ยก็นี่ฉันชวนเธอมาอยู่ในสังคมของฉันเห็นปะมันได้กี่ข้อแล้วเนี่ยบุคคลที่สามคือเขาไม่ได้เจตนาบางทีเขาก็ไม่ได้เจตนาเข้ามาแทรกแซงอะไรเราหรอกแต่มันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะที่มีบุคคลที่สามขึ้นถูกไหมคะแล้วเราหยิบเอาประเด็นพวกนี้ทัศนคติเห็นต่างกันดันเอามาทะเลาะกันเห็นปะ นะแต่ข้อดีคือคุณสองคนเนี่ยสามารถที่จะหันหน้าคุยกันได้เปิดใจคุยกันได้อะไรที่มัน รู้สึกว่ามันค้างคาใจอะไรที่มันเกิดปัญหาขึ้นไปแล้วเนี่ยให้รีบคุยอย่าปล่อยไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคุยกันได้นะมันปรับความเข้าใจทำความเข้าใจกันได้ทันแล้วมันไม่ลุกลามบานปลายเพราะฉะนั้นเดือนนี้ ในเรื่องดีเนี่ยคุณคุณรับไปเต็มที่เลยแต่ใน part ที่ชาวลัคนาราศีมังกรควรระวังก็อ่ะ คอยระวังเอาไว้เออพอรู้เฮ้ย เฮ้ยเขามาชวนเราไปบ้านเขาจริงๆเขามาชวนเราไปเที่ยวจริงๆด้วยตรงเลย โอเคเดี๋ยวฉันต้องเตรียมตัวละ ถ้าจะไปเจออะไรข้างหน้าเนี่ยอดทนไว้เอออดทนไว้โฟกัสแฟนเราโฟกัสการใช้เวลาร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะช่วยได้นะคะสำหรับคนมีคู่ ก็ประมาณนี้จริงๆอ๋อมีอีกเรื่องนึงนะลืมได้ยังไงนะ part ของคนมีคู่มีอีกหนึ่งเรื่องดีที่พี่หมอเห็นค่ะคือในเดือนเมษายนเนี่ย คนมีคู่จะมีการหยิบเอา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการวางแผนในอนาคตร่วมกันมาคุยกันเยอะขึ้นด้วยนะคะ ถ้าคุณเพิ่งคบหากันแปลว่าคุณจะเริ่มคุยกันจริงจังเช่นการจะย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือว่า ถ้าคุณ คบกันนานละก็กลายเป็นเรื่องของการแต่งงานอ่ะถ้าคุณแต่งงานแล้วคู่แต่งงานแล้วเดือนนี้มีเกณฑ์ที่มีการวางแผนอนาคตระยะยาวร่วมกันในเรื่องของบ้าน รถทรัพย์สิน ลูกนะคะเข้ามาในเดือนนี้เพราะฉะนั้นถือว่าเดือนเมษายนนะมันไม่ได้แย่เลยแต่ว่ามันมีจุดที่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องระวังนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์เท่านั้นเองนะ อ่ะอันนี้ก็คือความรักทั้งสาม part นะคะทั้งคนโสดคนคุยและคนมีคู่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสุขภาพของชาวลัคนาราศีมังกรกันว่าในเดือนเมษายนไพ่เห็นอะไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยได้ไพ่กุญแจ ใบที่สองนะคะได้ไพ่โลงศพ ใบที่สามต้นไม้ หัวใจและนกกระสาค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะอยากให้ระวังอันดับแรกก่อนเลยก็ระบบไหลเวียนเลือดและหัวใจค่ะช่วงนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกเหนื่อยง่ายใจสั่นความดันโลหิตความดันมันไม่คงที่อะไรเงี้ยค่ะหลีกเลี่ยงพวกความเครียดหรืออาหารที่มีไขมันสูง ระบบทางเดินหายใจนะโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเช่นหวัดภูมิแพ้บางคนก็จะมีอาการเจ็บคอเรื้อรังนะคะโดยเฉพาะกับคนที่อยู่ในจุดที่มีฝุ่นเยอะๆเนี่ยเดือนนี้ก็จะแบบยิ่งเป็นหนักเลยนะคะ แล้วก็ ปัญหาสุขภาพในเรื่องของ กระเพาะ ลำไส้นะคะระวังนะพวกอาหารเป็นพิษอาหารไม่ย่อยอาการจุกเสียดใดๆนะอันนี้เกิดได้ทั้งจากการทานและเกิดได้ทั้งจากความเครียดนะ ที่พี่หมอเห็นนะคะ อีก เรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อาการเหนื่อยล้าค่ะรู้สึกว่าร่างกายมันมันล้าใช้ อ่ะบางคนทำงานใช้ ใช้แรงใช้ร่างกายเยอะหักโหมนะคะช่วงเดือนนี้รู้สึกมันเหนื่อยง่ายอะไรง่ายหรือว่ามันมันดูแบบหมดพลังอยากนอนอะไรเงี้ยจะเป็นกันบ่อยมากนะคะแล้วก็อยากให้ระวังเรื่องของกระดูกและข้อโดยเฉพาะบริเวณหลังขาข้อต่อ แล้วก็อาการปวดอาการอักเสบจากการใช้งานหนักๆนะระมัดระวังนะคะ อ่ะอันเนี้ยก็คือปัญหาสุขภาพค่ะ จริงๆเรื่องสุขภาพเนี่ยพูดทุกราศีเลย <laughs> ว่าหากคุณสังเกตร่างกายตัวเองมันมีสัญญาณเตือนเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมันมันไม่เคยเป็นอะไรขนาดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย เออหน้ามืดบ่อยเวียนหัวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเครียดมากนอนไม่หลับปวดท้องบ่อยใดๆนะ การฟังดวงก็คือเราแค่ดูล่วงหน้า อ่ะตรงไม่ตรงพลังงานรวมอีกต่างหากนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ การที่สัญญาณในร่างกายมันบอกเราเนี่ยแปลว่าโอเคเราไม่โอเคละหมายถึงว่าร่างกายเรามันไม่โอเคละเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรทำที่สุดนี่พูดทุกราศีเลยก็คือการไปพบแพทย์ การไปหาคุณหมอให้ถูกโรคถูกทางนั่นเป็นวิธีการรักษาสุขภาพของคุณที่ดีที่สุดนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องความรักและสุขภาพประจำเดือนเมษายนเป็นยังไงกันบ้างคะใครชอบพลังงานของไพ่เลอนอมองกันบ้างไหมคอมเมนต์แนะนำติชมกันได้นะคะและอย่าลืมไปฟังการงานการเงินด้วยนะ ปังนะคะบอกเลยมันมีจุดที่ปังอยู่แล้วก็มีจุดที่อยากให้ระวังเอาไว้ละกันมันจะได้ทำให้งานและเงินของคุณประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปอีก นะก็ประมาณนี้ค่ะยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะเดี๋ยวมารอดูกันว่าในเดือนเมษายนเนี่ยจะมี หัวข้ออะไรมีคลิปอะไรและคอนเทนต์เนี่ยใช้ไพ่อะไรนะตอนนี้มีไพ่สองรูปแบบนะคะก็คือทารอตแล้วก็ไพ่เลอนอมองนะคะฝากทุกคนติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆด้วยขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะผิดพลาดประการใดพี่หมอขออภัยล่วงหน้าค่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ